สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับเอามาจดเอาเลยนะครับ วันนี้มาช้านะวันนี้มาช้าจดเอาก่อนนะครับ จดเลยนะครับสี่กับห้านะ ครับ โอเคนะครับตามนี้นะจดทันอยู่นะครับรอบเช้าพบกันใหม่รอบเที่ยงนะครับสวัสดีครับ